ตอนนี้เราอยู่ในรายการ
ขายเพลินเจริญสดค่ะ
บาก็ แขว
บากก๊อกแขวกคง
อ๋อแขวงคง
บากก๊อกแขวกคง
เอาจริงๆป้านี่เป็นเสน่ห์มากเลยนะภาษาแต่ละเชื้อชาติอะเราแบบเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความไพเราะ
ใช่ มันแปลกสำหรับเรา ถูกต้อง
ใน แต่ละภาษาใช่ในสำเนียงใช่
ในสำเนียงมันมีแบบว่ามี dynamic แต่ว่ามันยากตรงที่ว่า
ฉันชอบอันนี้
เราอ่านหนังสือไม่ค่อยแตก <laughs> นั่นเอง
มา
สินค้าตัวต่อไปค่ะคุณ
อุ้ยหิวแล้วแม่ได้
ชอบทานผลไม้อบใช่ไหม ผลไม้อบและผลไม้อบไม่ใช่ของอะไรก็ได้ต้องเป็นของผลไม้อบของขายเพลินเจริญอะไร
ชอบกินมาก ใช่มันต้องเป็น เจริญสุ
เจริญสดเท่านั้นเลยนะคะเป็นไง
ข นั่นแหละ เอาจริงป่ะ
หืม
อร่อย อร่อย
คุณเคยกินโยเกิร์ตแลนด์ป่ะ ที่เอสพนาดแบรนด์ด้านล่าง ไม่เหมือนกันนะ
ให้ถามไปเฉยว่าเคยกินหรือเปล่าหรือเปล่าว่าใช่
ถามว่าเคยกินไหม แต่มันนุ่มละมุนมาก
ถูก
เขาบอกว่าสามารถถือขึ้นเครื่องได้โดยที่ไม่อายชาวต่างชาติใดๆเลย
แล้วไม่ได้ถือแบบหลบๆซ่อนๆนะถือสามารถถืออย่างนี้ได้เลยหรือ
ถือไปอวด เชิด ไหนคุณ
ถ้าไม่อยากถือ
ก็
สามารถเป็นตุ้มหูได้ด้วย มันคือแฟชั่นเห็นไหม
แต่ถ้าใครไม่อยากใส่เป็นตุ้มหู
ยังไง
เราก็อย่างนี้ไว้ได้ ก็ทำให้บุคลิกดีได้เช่นกันอัน
ล่าสุด
ยังไงเอ่ย
มีคนมาทำดัมเบลแล้วนะ
เฮ้ย
คือเอาจริงปะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะฉันไม่ได้กิน
ไม่ กินแบบเปล่าก็อร่อยเหรอ
อร่อยปกติฉันก็กินเปล่าๆอันนี้คือเอามา adapt ให้คุณผู้ชมดู
มันใช้มะนาวเยอะปะ
อร่อยมาก
หรอ
อร่อยมาก อร่อยมาก คนก่อน
เฮ้ยเธอมันง่ายมากเลยอ่ะ
คุณ
หมายถึงว่ามันไม่ต้องอะไรมากมายคือแค่หยิบเอามะนาวมาใส่ในโซดาก็มันก็ได้กินแบบอาหารอีกรสชาติหนึ่งอ่ะเครื่องดื่มอีกรสชาติหนึ่ง
อร่อยมาก CF โซดาของอะไร โซดาเนี่ยมันซ่า เย็น ด้วยน้ำแข็ง และความหวาน
เสียงกลับมาแล้ว เสียงกลับมาแล้วคุณผู้ชมเอาจริงไม่เชื่ออย่าลบหลู่
จริงมาก
คือเมื่อกี้เสียง ก่อนที่จะกิน มะนาวโซดานะคะพี่จินก็เสียงจะแหบแบบนี้แต่พอได้กินมะนาวโซดาแล้วปั๊บเสียงบ้าเลยว่ะเฮ้ย
เราไปที่ของคาวกันบ้าง
ไม่แต่อร่อยว่ะ
คุณยังไม่ move on คือเจ้าของเนี่ยนะคุณแม่เขาทำแล้วตอนนั้นนะคุณแม่เขาอะไม่ได้ชั่งตวงวัดเลยว่าแบบจะต้องเค็มเท่าไหร่หวานยังไงเขาก็ปรุงพอทำออกมาเสร็จแล้วเป็นไงรู้ป่ะ
เอาดิ
พูดแล้วขนลุก
เอาอย่างนี้
มันอร่อย
โอ๊ยมันจะบังเอิญอะไรขนาดนั้น
นี่ไงนี่คุณ
มันเลยเป็น
พูดออกมาแล้ว
มันเลยเป็น
คุณพูดออกมาแล้ว เลยกลายเป็นชื่อรสบังเอิญ
โอ้ my god
แล้ววัน ก็เหมือนทานแล้วนึกถึงคุณแม่ที่คุณแม่เคยทำให้ทานตอนเด็กๆนะ
เอาจริงๆป่ะถ้าเราทานปุ๊บเราจะแบบน้ำตาไหลไหมคิดถึงพ่อคิดถึงแม่ตอนที่
ใช่คิดถึงคุณแม่ไม่แต่นี่คุณแม่เขาทำให้แม่ก็ทำแล้วเดียวกับแม่เขาเหรอ ก็ไม่ใช่ไงอาร์ต